ผมเริ่มสนใจการลงทุนมาตั้งแต่ตอนอายุ สิบหก ที่จริงผมเคยได้ยินเกี่ยวกับหุ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วล่ะ เป็นเรื่องในครอบครัวผมนะก็คือพ่อผมเคยโดนโกงหุ้นนะครับ เคยมีคนรู้จักกันมาชวนไปลงทุนในตลาดหุ้น แล้วก็เอาเงินไปก้อนหนึ่งก็เป็นหลายหมื่นอยู่ หลายหมื่นสมัยเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วมันก็เยอะนะ ผมก็รู้สึกรู้สึกเหมือนมันเป็นมุมเป็นจุดอะไรสักอย่างที่อยากจะ เอาชนะนะ อยากจะช่วยมาแก้ไขปัญหานี้ให้กับครอบครัว ผมติ๊กศุภฤกษ์นะครับ ปัจจุบันก็เป็น Product Specialist ให้กับโบรกเกอร์ในด้านการลงทุนที่หนึ่งนะครับ ตอนอายุ สิบหก ตอนนั้นผมก็ไปในร้าน ซี เอ็ด ก็เจอหนังสือหุ้นอยู่พอดี เอาหนังสือมานั่งดูนั่งอ่านก็รู้สึกเออโอเค เราอ่านแล้วรู้สึกมันเข้าหัวมันรู้เรื่องมันสนุกนั่นแหละ ก็เป็นจุดเริ่มต้นแรกสุดเลยเนี่ยผมถูกว่าจะเรียนเป็นประมาณพวกวิศวะคอมหรืออะไรเงี้ยนะ ตอนหลังผมก็โอเครู้สึกชอบการลงทุนและก็อยากจะเปลี่ยนจากเรียนทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยมาเป็นการลงทุนทางบ้านก็ไม่ว่าอะไร ถ้าเอาเฉพาะหุ้นตอนนั้นนะครับ ก็ ประมาณ แปดหมื่น บาท ตอนแรกจริงๆยังไม่ได้เป็นงบเป็นเงินมาเต็มๆเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นหุ้น เอ่อ คือพ่อผมทำงานในเครือเครือบริษัทมหาชนเครือหนึ่งนะครับ เขาก็มีหุ้นพนักงานให้ ก็เอาหุ้นพนักงานตรงนั้นแหละครับ ตรงนี้ก็เป็นผมกับแม่นะ ก็มาช่วยกันมอนิเตอร์ ช่วยกันดู วางแผนการลงทุนมาเรื่อยๆนะ ก็เรียนรู้มาด้วยกันแล้วก็มาด้วยกันนะ มีผมกับแม่ การสอบ license เนี่ยก็ถ้าเอาตรงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะเริ่มเข้าสู่ธุรกิจการลงทุนนะครับ โอเค จริงๆมันมีหลายช่องทางนะ เราจะเริ่มจากการเป็นนักลงทุนก็ได้ ด้วยความที่โอเคเพิ่งเรียนจบนะ มันก็มีโอกาสที่จะ อยากเข้าไปสัมผัสในวงการดู สัมผัสจากในฝั่งของมืออาชีพ นักวิชาชีพที่เขาทำงานอยู่หน้างานเลยเนี่ย เขาทำงานกันยังไง ในเบื้องหลังเบื้องลึกหน้างานแท้ๆจริงๆเลยเนี่ยมันเป็นยังไง ก็อยากจะไปสัมผัสตรงนี้นะ ผมก็เลยลองไปสอบ license ดูนะครับ จริงๆ ถ้าตอบจากใจผมเลยนะ ถ้าคุณเตรียมตัวดีๆ เตรียมตัวอย่างถูกวิธี มันง่ายถึงง่ายมาก บางคนอาจจะสงสัยให้คุณคุณพูดอย่างนี้ได้ไงมันง่าย คือจริงๆมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันอยู่ที่การเตรียมตัวนะ ไอเดียของผมเลยก็คือการสอบจริงๆอ่ะมันไม่ได้เริ่มตอนที่เราเข้าก้าวเข้าไปในห้องสอบ การสอบจริงๆอ่ะมันเริ่มตั้งแต่วันที่เราเริ่ม register ลงทะเบียนสอบแล้ว ทีนี้เนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผมว่าเขาเขาค่อนข้างช่วยเหลือเราเยอะนะ เขาจะบอกมาเลยว่าในตัวการสอบ ไอ ซี ในแต่ละระดับแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะมีหัวข้ออะไรบ้าง เขาจะถามเรื่องอะไรบ้าง มันเหมือนกับว่าเขาเฉลยข้อสอบให้คุณแล้ว เขาบอกคุณแล้วว่าเขาจะถามอะไร เอาไปนั่งดูเลย ในหนังสือเตรียมสอบแต่ละอันเนี่ย นั่นแหละครับ นั่นคือเฉลย ผมบอกเลยนั่นคือเฉลย คุณไม่ต้องไปตามเก็งข้อสอบที่ไหนหรอก เฉลยเขามีให้แล้วตลาดหลักทรัพย์มีให้คุณแล้ว คนที่บอกว่ายากก็คืออ่านแค่ครั้งสองครั้ง หรือไม่ก็ใช้วิธีท่องจนเกินไป ผมอยากจะเรียนว่าเราใช้เรียนรู้มันทำความเข้าใจกับมันให้เป็นธรรมชาติ แน่นอนเป็นปกติข้อสอบมันต้องมีหลอกบ้างมีสับขาหลอกมีโยกหลอกมีเล่นคำอะไรเงี้ยฮะถ้าเราเข้าใจมันจริงๆอะเขาจะหลอกมายังไงก็เหอะคุณก็จะตอบข้อสอบได้อย่างราบรื่นและเป็นธรรมชาติ ของผมสอบเต็มได้ ไอ ซี หนึ่งเลยนะฮะก็คือได้ ไอ ซี Complex ครบเลยทั้ง Derivative ทั้งหลักทรัพย์นะครับตรงนี้ก็เป็นข้อดีตรงที่มี license ครบ มันก็ได้เห็นตลาดในหลายๆอย่างได้เห็นทั้งตลาดหุ้นตลาดอนุพันธ์ได้เปรียบเทียบตราสารหนี้ก็มีนะครับมีกองทุนมีอะไรพวกนี้ผมก็ได้โอเคได้คลุกคลีกับตราสารหลากหลายประเภทได้เห็นความหลากหลายได้เกิดข้อเปรียบเทียบจากหน้างานจริงๆนะว่าความเหมือนความแตกต่างของตราสารทางการเงินแต่ละชนิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้าถามว่าได้เปรียบยังไงก็อาจจะได้เปรียบในแง่ได้เห็นความหลากหลายในสถานการณ์จริง จริงๆแล้วถ้าจะพูดกันจริงๆมันก็หลายปัจจัยนะครับ แต่ถ้าในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย หลักๆมันก็อยู่ที่เรื่องของวินัยแล้วก็เรื่องของ ความตั้งใจจริงนะครับ โอเคคนเราเนี่ยก้าวเข้าสู่ตลาดหุ้นหรือตลาดการลงทุนอะไรก็ตามเนี่ย แน่นอนทุกๆคนนะอยากได้มีกำไรติดตัวกลับบ้านกลับมืออยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอถึงเวลาถึงหน้างานจริงเนี่ยแต่ละคนจะมีการเตรียมตัวยังไงพอถึงเวลาที่ตลาดไม่เป็นใจแล้วเนี่ยเราจะสู้กับมันยังไงเราจะเอาไงกับมันต่อหรือเรามีปฏิกิริยาโต้ตอบกับมันยังไงเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวชี้วัดแล้วว่าคนเนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหน ตัวคีย์หลักๆของผมเลยนะผมว่ามันจะอยู่ที่เรื่องของ อย่างแรกวินัยหลายๆคน เงินที่เอามาลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่เงินเย็นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย มันค่อนข้างอันตรายนะครับต่อให้คุณเป็นนักลงทุนที่เก่งจริงๆก็เถอะมันก็จะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกต่อจิตใจของคุณทำให้คุณอาจจะมันร้อนรนนะครับมันก็จะไม่สามารถดึงเอาศักยภาพทางความคิดออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่และอันนั้นประการหนึ่งประการที่สองเลยก็คือ ที่ผมพูดนะเรื่องของความตั้งใจเนี่ย ในการจะลงทุนหรือแม้แต่เก็งกำไรจะเอาชนะให้กับมันให้ได้เนี่ยเราจะต้องใช้ความพยายามทุ่มเทกับมันต้องจริงจังกับมันพอสมควรคุณต้องทำการบ้านอย่างเช่นสมมติคนลงทุนในหุ้น คุณก็ต้องรู้ว่าหุ้นที่คนลงทุนเนี่ยเขา ลงทุนในกิจการอะไรเขามีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงหรือถ้าคุณลงทุนในตราสาร ดี ดับเบิลยู Derivative Warrant อย่างเนี้ยคุณก็ต้องรู้ว่า Derivative Warrant ตัวที่คุณเล่นเนี่ย Market Maker เขา มีขอบเขตในการให้บริการอยู่แค่ไหนแล้วก็ตัวธรรมชาติของ ดี ดับเบิลยู เนี่ยมันมี time decay ยังไงแล้วไม่ใช่แค่ทราบนะคุณต้องคุ้นเคยคุณต้องคลุกคลีคลุกอยู่กับมันประมาณนึงเพื่อให้ดูว่าโอเคในสถานการณ์จริงเนี่ยอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงนอกจากความรู้ในเชิงตำราเนี่ยคุณจะต้องมีความรู้ในเชิงปฏิบัติด้วย ครับก็เป็นตอนอายุ ยี่สิบห้า นะตอนนั้นผม เทรด futures นะ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก็แสนกว่านะแสนสองหรือแสนสี่ประมาณเนี้ยผมจำตัวเลขที่เป๊ะไม่ได้ ตอนนั้น mindset พังพอสมควรนะผมใช้เวลาพักไป นานมากนะครับนานหลายเป็นเดือนเลยนั้นผมก็ลองทำอะไรหลายอย่างทำสมาธินะฝึกสมาธิฝึกลมหายใจ แล้วก็มีอีกอันนึงเป็นกิจกรรมที่ผมชอบมากก็คือการเล่นหมากล้อมหรือโกะนะครับ ในการเล่นโกะเนี่ยคนที่รีบร้อนเกินไปอ่ะมันก็จะทำให้แพ้แม้แต่คุณเล่นช้าเกินไปคุณระแวดระวังเกินไปมันก็ทำให้คุณแพ้ได้เช่นกันไม่ว่าคุณจะอ่อนไปหรือแข็งไปเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์อะไรนั่นก็ประการหนึ่งแหละประการที่สองในขณะที่กำลังเล่นเนี่ยมันเป็นเกมที่จะต้องใช้สมาธิแล้วก็สมดุลมากคุณจะต้องหาความแม่นยำในการจัดสมดุลมันจะช่วยแก้ปัญหา อย่างผมได้ยินหลายๆคนเลยก็จะบอกไอ้เนี่ยมันมากไปไอ้เนี่ยมันน้อยไปทีนี้ก็บอกเฮ้ยไอ้นี่มากไปหรือน้อยไปตกลงความพอดีมันอยู่ที่ตรงไหนนั่นแหละครับในการเล่นหมากล้อมเนี่ยมันจะช่วย เป็นแบบจำลองของความพอดีตรงนี้ให้สามารถมาอยู่ในรูปแบบที่เราจับต้องได้ผมเห็นหลายคนเลยนะนักหมากล้อมหลายคนก็ลงทุนในหุ้นนะครับไม่ได้เฉพาะเรื่องการลงทุนอย่างเดียวนะมันเอามาใช้ปรับในการเทรดก็ได้เอามาใช้ในการประเมินวางแผนกลยุทธ์วางแผนบริหารความเสี่ยงหรือแม้แต่ในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบจำลอง ทั้งในเชิงกลยุทธ์การแข่งขันและการใช้ชีวิตที่น่าสนใจมาก สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยก็คือหาความรู้ก่อนหาความรู้เยอะๆนะไม่ต้องรีบนะครับ มันจะมีเอ่อไมโครคำหนึ่งของจอร์จโซรอสนะฮะอยู่ให้รอดก่อนแล้วค่อยทำกำไร อันนี้เป็นคำที่อยู่ในใจผมมาเลยตั้งแต่อายุ สิบหก สิบเจ็ด แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยคนรู้จักหรือคนรอบตัวที่สามารถอยู่รอดมาได้ยาวนานเนี่ยเขาจะมองหาก่อนว่าถ้าสมมติในกรณีที่เลวร้ายที่สุดมันเกิดขึ้นคุณจะเอาตัวรอดได้ยังไงไอเดียเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทำตามตำราก็ได้คุณใช้ตำรานอกกรอบหรือยังไงก็ได้นะครับตลาดการลงทุนเนี่ยถ้าคุณศึกษามันมากพอคุณรู้จักตราสาร หลากหลายประเภทเพียงพอคุณสามารถผสมผสานกลยุทธ์ออกมาได้หลากหลายมากอันนี้เป็นไอเดียแรกเลยแล้วไอเดียที่สองอย่างที่ผมอยากจะแนะนำเลยก็คือ อย่างที่ผมพูดมาตั้งแต่แรกนะคุณต้องรู้ลึกรู้จริงแล้วไม่ได้หาความรู้แต่เฉพาะในตำราเออบางคนอาจจะมีแผนว่าอยากจะเก็บเงินให้ได้เงินเยอะๆก่อนแล้วค่อยเริ่มศึกษาผมอยากจะเรียนว่าคนเรากว่าจะฉลาดได้เราต้องพลาด และในเมื่อถ้าเราจะพลาดเนี่ยถ้าเราเริ่มตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยเงินทุนยังไม่ได้เยอะมากนะเราพลาดเนี่ยมูลค่าความเสียหายมันก็ยังไม่หนักมากนะครับจะสัมผัสในลักษณะของพอร์ตการลงทุนจำลองก่อนก็ได้เมื่อเราฝึกมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยอยากจะให้ลองมีการนำเงินบางส่วนนะเท่าที่รู้สึกว่าไม่ส่งผลกระทบกับฐานะทางการเงินของเรามากไปเป็นเงินเย็นเงินที่สามารถนำมาเสี่ยงได้นะครับลงในตลาดดูเพื่อสัมผัสกับความรู้สึก ของนักลงทุนจริงๆนะครับว่าจิตวิทยาเนี่ยทั้งจิตวิทยาของตลาดหรือแม้แต่จิตวิทยาของตัวเทรดเดอร์เองมันเป็นยังไงนะครับเพื่อคุณจะได้รับทราบและรับรู้ถึง รายละเอียดทั้งหมดที่เทรดเดอร์หรือนักลงทุนคนหนึ่งพึงจะเป็นและพึงจะได้สัมผัสกับมันนั่นแหละครับ ก็ณปัจจุบันนะนะครับ เราไม่สามารถหลีกหนีคำว่าลงทุนได้นะ แม้ว่าคุณจะไม่ชอบการลงทุนคุณไม่ชอบเรื่องการเงินไม่ชอบตัวเลขบัญชีอะไรพวกนี้ก็ตามแต่ แต่เวลาคุณไปทำงานเนี่ย คุณก็ต้องส่งเงินเข้าประกันสังคมถูกไหมฮะและประกันสังคมสุดท้ายเขาก็นำเงิน มาเข้าสู่ตลาดการลงทุนอยู่ดีเงินเฟ้อณปัจจุบันเราก็ทราบอยู่ ลำพังฝากเงินเข้าแบงก์อย่างเดียวเนี่ยมันเอาชนะตลาดไม่ได้เลย แน่นอนเงินจะไปที่ไหนคุณก็ต้องเอาเงินไปลงในกองทุนหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้สุดท้ายเขาก็เงินมาอยู่ในตลาดการลงทุนอยู่ดีมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าอย่างน้อยคุณได้มารับรู้ว่า เขาเอาเงินฝากของคุณเนี่ยไปลงทุนแบบไหนยังไง และถ้าคุณจะสามารถนำมันมา หาประสิทธิภาพได้ด้วยตัวคุณเองเนี่ยมันจะดีไหม นะครับ